นี่นะครับ ข้างป้ายรถเมล์ มีดอกไม้สวยๆนะครับ สีสวยๆนะครับ เป็นนั่นนะครับ เป็นดงนะครับ พาชมนะครับ เดินชมแถวนี้ครับ รถเมล์ยังไม่มา ก็พาชมนะครับ ดอกไม้นะครับ มีสีขาว สีเหลือง สีม่วง สีชมพูครับ ดงมันนะครับ สวยมากเลยครับ ครับ เชิญดูนะครับ ดูได้ดูเลยครับ เร่เข้ามาเลย สวยๆทั้งนั้นนะครับ เห็นไหมครับ มันเยอะจัดนะครับ ม่วงเข้ม ม่วงอ่อน ม่วงอมฟ้า ขาว แล้วก็ชมพู แต่ปีนี้ไม่มีสีเหลือง สีแดงนะครับ ปกติจะมีสีแดง สีเหลืองครับ มีแต่สีแบบนี้ครับ สีขาวก็สวยครับ แต่ม่วงนี้สวยมากครับ นี่ครับ จะให้ดูใกล้ๆนะครับ นี่ครับ มาดูครับ เป็นดงเลยครับ ดอกลูพีนนะครับ ที่นี่เขาเรียกว่าเป็นดอกขยะนะครับ ขึ้นตรงไหนก็จะลามไปทั่วเลย มันไม่หอมครับ แต่มันสวยครับ เวลาลมพัดมาเนี่ยปลิวสวยสวยครับ สวยงามครับ สวยงามนะครับ สีขาว สีขาว สีชมพู สีม่วงฟ้า ม่วงเข้ม ม่วงเข้ม ม่วงอมฟ้า ขาวล้วน ชมพูอมขาว ชมพูล้วนนะครับ อันนี้สีฟ้านะครับ สีฟ้า โอ้ นู่นนะครับ สีชมพูครับ ดูเป็นดงเลย สีชมพูครับ สวยมากครับ พาชมดงนะครับ นี่ชมพูอมม่วงนะครับเนี่ย หรือว่าแดงเลือดหมู สวยครับ สวยมากครับ นี่ครับ ดอกสีน้ำฟ้าน้ำเงินครับ ดอกไม้ก็สวยครับ เหลืองๆ นี่ดอกสีขาวนะครับ โอเคครับ ก็เดินกลับไปที่ป้ายรถเมล์เหมือนเดิมครับ